สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหุ้นจีน เช้าบ่ายวันที่ 4 มกราคม 2567 ค่ะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะทุกคนค่ะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน แนวทางนี้นะคะมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนค่ะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 3 ก่อนนะคะทุกคนเข้าหรือหลุดนะคะรอบเช้านะคะจะให้เด่น 2 และ 1 รอบบ่ายให้เด่น 5 และ 4 นะคะรอบเช้าบนมา737 ล่าง 98 นะคะทุกคนรอบเช้าหลุดเด่นประจำวันวันนี้ 9 รอบเช้าไม่หลุดนะคะทุกคนรอบบ่ายใจให้ 5 และ 4 บนมา 086 ล่าง 49 นะคะคู่ตัวเด่นไม่มาเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคนเข้าเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะทุกคน 4994 พี่น้อง ได้ปะค่ะทุกคนน่าจะได้กันอยู่นะคะทุกคนใครที่ชอบเลขเด่นประจำวันก็น่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นต่อนะคะวันที่ 4 นะคะวันที่ 4 ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นเคยนะคะชอบคู่ไหน ขอให้เข้าทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อ มาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะทุกคน ความน่าจะเป็นนะคะ36 35 30 37 38 39 นะคะ2ค่ะ23 26 25 20 27 29ค่ะทุกคนมาดูรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 5มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ63 62 60 68 64 69ค่ะทุกคน5นะคะ56 53 52 50 55 58ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะทุกคนมาดู คู่ตัวเด่นนะคะ3 2 6 5นะคะสำหรับคู่ตัวเด่นที่ใจจะจับให้นี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ แนวทางนี้นะคะคือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบนะคะทุกคนค่ะรอบเช้าอยู่ที่3และ2รอบบ่ายอยู่ที่6และ5นะคะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบก็ให้รอดูท้ายคลิปนะคะใจจะ ให้เลขเด่นประจำวันนะคะสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะทุกคน เรามาดูคู่ตัวเด่นไปพร้อมๆกันค่ะ3 2 6 5นะคะ3 6 3 5นะคะ2ก็2 3 2 6 2 5นะคะ6กับ5นะคะ6 3 6 2 5ก็5 6 5 3 5 2นะคะทุกคน เรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีนะคะทุกคนวันที่4เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข5และเลข0นะคะเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกท่านจะตามเฉพาะเลข5กับเลข0ก็ได้สามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ เรามาดูค่ะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่3และ2เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0จะจับคู่ออกมาได้ดังนี้นะคะ35 30ติดคู่ตัวเด่น35ค่ะพี่น้อง2นะคะ25 20ติดคู่ตัวเด่น25นะคะ6กับ5รอบบ่ายนะคะ65 60ค่ะ ติดคู่ตัวเด่น56 65นะคะ5ค่ะ55 50ติดเลขเบิ้ลประจำวันกับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนชอบหรือเปล่านะคะพี่น้องชอบก็ตามนะคะไม่ชอบให้เลื่อนผ่านได้เลยสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องขา ค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้สำหรับหุ้นจีน วันที่ 4 มกราคม 2567 นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ